สวัสดีครับ อยู่กับช่อง uj gameing นะครับ อ่า เดี๋ยวนี้เรามาเล่น อ่า สวนเงาบุปผานะครับ มาเดี๋ยวมาจัดดอกไม้กันดีกว่า
最近の八重堂の小説はい。
อ่า ถ้าทั้งสองส่งกลิ่นหอมออกมาในทุกอิริยาบถต้องได้รับการหล่อเลี้ยง โห กลิ่นหอมเลยเหรอ อ่า พวกเราตัวหอมกันเหรอ ให้ฉันโคดมหน่อยสิ จริงด้วย เธอมีกลิ่นหอม ของมาส่งกัน อ๋อ พี่สาวคนนี้พูดถูก อืม อ่า อยากลองดูไหม สร้างสวนเงาบุปผา สน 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 อ๋อ อย่างที่ อย่างที่เธอเห็นนั่นแหละ อ่า ฉันเป็นนักจัดดอกไม้ อ่า ชั้นดอกไม้ข้างๆ พวกนี้ก็คือสวนดอกไม้ที่สร้างขึ้นโดยใช้หลักการของอากิมนะ ใส่ดอกไม้ที่ตัดแต่งอย่างประณีตที่วัสดุใส่เตรียมไว้ เสริมแต่งด้วยเครื่องประดับต่างๆ เพื่อสร้างทิวทัศน์ที่ดูราวกับดอกไม้บนโต๊ะ นี่ก็คือสวนเงาบุปผา การตกผลึกของศิลปะดอกไม้ ภายใต้การ อ่า ภายใต้การสนับสนุนของสำนักยาชิโร่ ฉันจึง อ่า ได้นำสวนเงาบุปผาจำนวนมากเข้ามาในงานด้วย หวังว่าจะสามารถทำให้ผู้ชมได้สัมผัสถึงความสวยงามของศิลปะ ถ้าหากสนใจสวนเงาบุปผาแล้วก็มาลองดูได้นะ อืม เพียงแค่ อ่า เลือกดอกไม้ ฉากดอกไม้ พื้นผิว จากนั้นก็นำพวกมันมารวมกันเท่านั้น อืม มา มาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่า พุ่มดอกไม้ซากุระม่วง ทรายละเอียดกลิ่นหอมฟุ้งเหรอ อ่า ในส่วนกับบุปผาจะต้องสร้าง สวนดอกไม้ตามปริศนาดอกไม้ อ๋อ ของนักจัดดอกไม้ หากไม่สามารถไขปริศนาดอกไม้ในเวลาที่กำหนด จะได้รับคู่มือการจัดดอกไม้ละเอียดยิ่งขึ้น อ๋อ มีเวลากำหนดด้วยนี่หว่า ส่วนดอกไม้ประกอบไปด้วยดอกไม้หลัก ฉากดอกไม้ พื้นผิว ซึ่งแต่ละส่วนสามารถเลือกวัสดุได้หลายแบบ อ่า นอกจากนี้ อ่า ในเวลาที่ว่างดอกไม้ หลักก็ยังสามารถเลือกระดับความสูงกลางต่ำได้ อ๋อ เอาไปไปตั้งในชาได้ มา
わ。
มาจัดสวนดอกไม้กันดีกว่า อ่า พุ่มดอกไม้ซากุระม่วง สายละเอียดเหรอ โอเค สร้างสวนดอกไม้ อ่า พื้นผิว นี้ ดอกไม้ สีนี้ หน้าซ้าย เอ่อ โอเค อ่า เมื่อกี้อะไรนะ หน้าซ้ายใช่ไหม อ่า หน้าซ้าย กลิ่นหอมสีเหลืองอ่อน ดอกสั้น อ่า กลิ่นหอม บันทึก หน้ากลาง อ่า หน้ากลาง อันเดิมแต่ว่าเป็นปานกลาง คืออันนี้ หน้าขวา อ่า อันเดิม ดอกสั้น หลังซ้าย อันเดิม ปานกลาง อ่า หลังกลาง หลังกลาง อันเดิม ดอกสูง ต่อไปก็หลังขวา อ่า อันเดิมดอกสูง อ่า อันแรกก็ไม่ยาก แต่ว่าอันต่อไปน่าจะยาก อ่า รับของรางวัลก่อน อ่า รอเวลา แปดโมง อ๋อ แปดโมงของวันถัดไป โอ้โห อ่านก็อ่านไม่หมด โอเค มา
最近の八重堂の小説は異世界転生ものが多すぎる。うん、
ไปคุยกับเจ๊
自分たちの世界が。
อ่า มาเริ่มกันเลย อ๋อ จะช่วยฝึกสอนทักษะให้มันมากขึ้นเหรอ อ่า อ๋อ อ่า กระถาง ฟ้า มีดอกบัว มีหินขึ้นมา ตรงพื้นเป็นรูปดอกบัว อ่า ดอกบัว อันนี้ เนาะ อ่า อันนี้ อ่า แล้วก็ อ่า อันนี้มันอันไหนวะเดี๋ยว กลาง สั้น อันสั้นน่าจะเป็นอันนี้มั่ง ใช่ไหม เอ่ อ อีก สิบวิ อันนี้ชื่อกระถางว่าวิจิตรหนักแน่นบัวงามกลางสระ สาม สอง หนึ่ง มา หน้าซ้าย อ่า ดอกบัว ดอกบัวสื่อฝันดอกสูง อ่า ดอกบัวสื่อฝัน อันนี้ไงว่าแล้ว ต่อไปหน้ากลาง อ่า ดอกบัว ถามฝนดอกสูง ถามฝนดอกสูง น่าจะอันนี้ หน้าขวา หน้าขวา ดอกพู่กันปัดแต้มสีแดงดอกสั้น ปัดแต้มสีแดงดอกสั้นน่าจะอันนี้ หลังซ้าย สีแดงปานกลาง น่าจะอันนี้แหละ ต่อไปหลังกลาง อ่า หลังกลาง ดอกสูง หลังขวา ใช่ไหม อ่า อันหนึ่งกับสองก็ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ อันต่อไปคิดว่าน่าจะเพิ่มยากขึ้นนะ โอเค หนึ่งกับสองก็เสร็จแล้วนะครับ วัน อ่า อันที่สาม อีกเจ็ดชั่วโมง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ